สวัสดีครับ ชาวราศีตุลครับ เราลองมาดูกันครับว่าครึ่งปีหลัง 2023 ครับ หรือครึ่งปี 2566 นี้ ทิศทางพลังงานต่างๆครับจะเป็นอย่างไรบ้าง หรือจะมีสิ่งใดเกิดขึ้น จะมีสิ่งใดเข้ามาครับ ชาวราศีตุลคุณจะอยู่ในลัคนาหรืออยู่ในราศีก็ได้นะครับ ดูได้หมดเลยนะครับ ผมทำเป็นการ guideline เป็นแนวทางให้กับคุณเท่านั้นนะครับ ก็ ใช้วิจารณญาณในการรับชมในการรับฟังนะครับ ชาวราศีตุลครึ่งปีหลัง 2023 ครับ Invitation มี Mid Heaven ครับ Pentacles 3736 มี North Node ครับ Future ครับ North Node หรือราหูเนาะ แล้วก็มีอีกใบเป็น Eight House ครับ Mystery บ้านที่ 8 หรือเรือนที่ 8 ก็อาจจะพูดถึงการเปลี่ยนแปลง อาจจะพูดถึง ชาวราศีตุลนะครับ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ครั้งสำคัญนะครับ เกี่ยวกับความสำเร็จ ก็ได้ ต้องบอกว่า North Node เนี่ยเป็นไพ่ราหูเนาะคุณอาจจะมองว่าชีวิตของคุณติดกรรม คุณเกิดมาเพื่อชดใช้กรรม หรือสิ่งที่คุณเจอชีวิตที่คุณเจออยู่ตอนนี้เนี่ย ที่ความยากลำบากต่างๆ ที่เข้ามาเป็นเรื่องของกรรมเก่าในอดีตชาติหมดแล้ว แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยผมรู้สึกว่า คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อชดใช้กรรมเนาะคุณเลือกที่จะมาเกิด คุณเลือกที่จะ มาเจอสิ่งต่างๆ เพราะว่าอะไรครับ North Node เนี่ยมันอาจจะเป็นเหมือน มันเป็น message คือ future คืออนาคต ดังนั้นกรรมในปัจจุบันเนี่ยคือสิ่งที่จำเป็นมากกว่ากรรมในอดีตชาติ ไพ่ใบนี้นะครับอาจจะพูดถึง invitation คือการเชื้อเชิญ หรือการทำให้พลังงานของคุณนั้นดีขึ้น คุณจะ ปรับ คุณจะเปลี่ยนพลังงานของคุณให้ดีขึ้นได้อย่างไร เพราะว่า Pentacle มันคือจุด top จุดสูงสุดนะครับ หรือ ชีวิตขาขึ้นของคุณก็ได้ ดังนั้นมันก็อาจจะต้องเปลี่ยน รูปแบบบางอย่าง กรรมในอดีตชาติ เพราะเมื่อเราพูดถึงกรรมเนาะเราจะพูดถึงความน่ากลัวของกรรม แต่ผมรู้สึกว่ากรรมเนี่ยมันอาจจะเป็นนิสัยบางอย่างก็ได้ที่เป็นนิสัยที่ไม่ดีของเรา เป็นความเชื่อที่ไม่ดีของเรา เป็นวิธีคิดที่ไม่ดีของเรา หรือเป็นมุมมองที่ไม่ดีของเราอะที่เราต้องแก้ที่เราต้องไขนะครับ ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนดวงของคุณให้ดีขึ้น แน่นอนมันก็ต้องเปลี่ยนที่นิสัยบางอย่าง ถ้าคุณบอกว่าคุณอยากจะมั่งคั่งร่ำรวย แต่คุณเป็นคนที่ขี้เกียจ ไม่เอาอะไรไม่เรียนรู้อะไรเลยเนาะแต่อยากรวยอยากรวยจากการถูกหวยอย่างเดียวเนี่ยมันก็ไม่ได้ครับ ผมรู้สึกว่า นี่คือสิ่งที่คุณอาจจะต้องไปปรับไปแก้เนาะเพราะว่า North Node มันคือราหูมันคือเรื่องของ มันถ้าในทางโหราศาสตร์ มันก็อาจจะพูดถึงในเรื่องของกรรมในอดีตชาติ หรือกรรมที่คุณเคยทำมาแล้วต้องมาแก้ตรงจุดต่างๆ เหล่านั้นแล้วชีวิตของคุณจะดีขึ้นนะครับ หมายเลข 36หมายเลข 46 นะครับเอเช้าเนี่ย เรือนที่ 8 เรือนที่ 8 Mastery เป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงก็ได้ เป็นเรือนของการแบบบางสิ่งบางอย่างจบ และเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างใหม่ คล้ายๆอารมณ์กับไพ่เดทเลยนะครับ ไพ่ใบนี้คือคุณสามารถที่จะเติบโต คุณสามารถที่จะเลือกเส้นทางชีวิตของคุณได้ คุณมีfree will อะครับที่จะเลือก ถึงแม้ว่าโชคชะตาของคุณถูกกำหนดมาว่าคุณเจอสิ่งต่างๆ แต่คุณมีfree will ครับ คุณมีเจตจำนงอิสระที่จะเลือกเส้นทางของคุณ ไพ่ใบนี้คืออาจจะพูดถึงในเรื่องของการดูแลสุขภาพระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพเนาะ มันอาจจะมีสัญญาณเตือนบางอย่างเกี่ยวกับสุขภาพที่คุณละเลยก็ได้ ไพ่ใบนี้อาจจะพูดถึงการรักตัวเองก็ได้ ไพ่ใบนี้อาจจะพูดถึงพื้นที่ที่คุณอยู่ทำให้พลังงานมันดีขึ้นก็ได้นะครับ ในลักษณะประมาณนี้ หมายเลข 36 กับ 34 โอ333 นะครับ เลข 3 3 ตัวเนี่ย มันให้อารมณ์คล้ายๆ กับการใช้ไอเดีย การใช้จินตนาการความคิดสร้างสรรค์ หรือให้คุณโฟกัสอยู่ที่ความคิดสร้างสรรค์ของคุณมากขึ้นนั่นเองนะครับ ในไพ่ใบนี้เนี่ยมันคือคุณจะเติบโตขึ้น สิ่งที่คุณทำมันเป็นการสิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณเจอหรืองานต่างๆ หรือประสบการณ์ต่างๆเนี่ยมันทำให้คุณเติบโตแน่นอนและไพ่ใบนี้อาจจะพูดถึงความฝัน อาจจะพูดถึงเป้าหมายของคุณก็ได้ ดังนั้นในไพ่ทั้งหมด 4 ใบที่ขึ้นมาธีมพลังงานหลักๆ ของคุณหลังครึ่งปีหลังนี้เนาะในพลังงานครึ่งปีหลังเนี่ยผมรู้สึกว่าชาวราศีตุลคือคุณอาจจะต้องปรับบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็ดึงพลังงานดีๆ ดึงความคิดดีๆ ดึงพลังงานบวก ปรับเปลี่ยนนิสัยบางอย่างที่ไม่ดีให้มันเป็นสิ่งที่ดีขึ้นนะครับ หรือพัฒนาตัวเองในเรื่องราวของจิตวิญญาณก็ได้นะครับ ในลักษณะประมาณนี้ เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่าสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นสิ่งที่อาจจะเข้ามาหาคุณครับหลัง ในพลังงานครึ่งปีหลังนี้ เสียงผมอาจจะแหบๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าเจ็บคอ <laughs> พลังงานที่อาจจะเข้ามาพลังงานที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ ชาวราศีตุลโอเค Nine of Cups ครับ Page of Cups ครับ คุณจะมีบางสิ่งบางอย่างทำเนาะเปลี่ยนแปลงโครงสร้างบางอย่างในเรื่องของเงิน คุณจะเกิดไอเดียในการหาเงิน คุณจะเกิดไอเดียในการแบบให้ตัวเองมีมูลค่า ผมรู้สึกแบบนั้น เพราะว่า Page of Cup มาอยู่ในตำแหน่งของเงิน มันอาจจะเป็นได้ในมุมมองของเงินเนาะ ผมรู้สึกว่า Page of Cup คือไอเดียทิศทางมุมมอง หรือการใช้ ศักยภาพความสามารถบางอย่างของคุณในการหาเงินมากขึ้น ผมรู้สึกว่าไพ่ใบนี้คือโอกาสที่มันจะเข้ามาในเรื่องของเงิน ดังนั้นโอกาสในเรื่องของเงินมันไม่ได้เป็นแค่โชคอย่างเดียว แต่มันจะเป็นโอกาสที่คุณอาจจะเกิดไอเดียทำบางสิ่งบางอย่างที่เป็นเสียงเรียกในหัวใจของคุณ เพราะว่า Knight of Cups เนี่ยคือคนที่ เชื่อใจในตัวเอง เชื่อใจในจิตวิญญาณเหมือนคุณกำลังพัฒนาหรือปรับพลังงานของตัวคุณให้มีพลังงานบวกมากขึ้น เพื่อที่จะได้ดึงดูดเงินเข้ามานะครับ การสื่อสารการเจรจาของคุณมีความโดดเด่นที่จะสร้างเงินเข้ามาให้คุณด้วย เดี๋ยวผมขอเปิดให้หมดก่อนนะครับ Three of Swords Reverse ปัญหาต่างๆครับในครึ่งปีหลังเนี่ยมันจะหมดไป ชาวราศีตุลครึ่งปีหลัง 2022 ครับ ระวังในเรื่องของ เครื่องดื่มมึนเมา ระวังในเรื่องของการเสพติดบางสิ่งบางอย่าง ที่ทำให้สุขภาพของคุณแย่ลง อาหารการกินอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกเนาะว่าไพ่ใบเนี้ย มันเหมือนเป็นการดูแลสุขภาพร่างกายของคุณแล้ว ในตำแหน่งสุขภาพมันขึ้นมาเป็น temptation temptation ก็คือไพ่ Devil ก็คือไพ่ของการติดบางสิ่งบางอย่าง เสพติดบางสิ่งบางอย่าง หรือกินหวาน กินเค็ม ไม่ออกกำลังกาย ปล่อยร่างกายนะครับ ทานเขาเรียกว่าอาจจะเป็นลักษณะของการลดน้ำตาลลงหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ ซึ่งมันมาอยู่ในตำแหน่งของสุขภาพ ก็อาจจะเป็นการให้คุณตระหนักรู้ในเรื่องราวของความสำคัญของสุขภาพของคุณก็ได้ครับThe Star ครับ บางคนกำลังเฝ้ารอในเรื่องของคู่ บางคนเป็นคนโสดแล้วอยากจะมีคู่ บางคนนะครับกำลังเฝ้ารอความรักดีๆ ในตำแหน่งในเรื่องของการงาน ในตำแหน่งในเรื่องของความสำเร็จ มีความโดดเด่นขึ้นมาสำหรับชาวราศีตุล มีลักษณะของ เขาเรียกว่าการเติบโต มีอำนาจ มีบารมีนะครับ มีชื่อเสียงจากสิ่งที่คุณทำ หรือมีความโดดเด่นจากสิ่งที่คุณทำ Five of Coins นะครับ Reverse แล้วก็มี Six of Swords ในตำแหน่งเรื่องราวของจิตวิญญาณการพัฒนาตัวเองภายในหรือจิตใต้สำนึกของคุณเป็น Six of Swords คือการที่คุณตัดสินใจเปลี่ยนแปลงแน่นอน ไม่รู้ว่าคุณจะตัดสินใจเปลี่ยนแปลงตัวเองอะไรยังไง เปลี่ยนนิสัย เปลี่ยนพฤติกรรม จะเปลี่ยนดวงของคุณด้วยวิธีไหน แต่ การแก้กรรมของคุณ ในอดีตชาติ มันคือการแก้กรรมในปัจจุบันของคุณ คุณอยากจะมีเงินอยากจะมั่งคั่งร่ำรวย แน่นอนในยุคสมัยนี้ คุณต้องมีหลากหลายช่องทางให้มีเงินเข้ามา คุณอยากมีความรักความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น คุณอาจจะต้องผ่านบททดสอบซ้ำๆเกี่ยวกับความรักโดยไม่มีเงื่อนไขก็ได้ ถ้าคุณใช้ความรักโดยที่มีเงื่อนไขไพ่เดทขึ้นมาเนาะ ใต้สำรับ ถ้าคุณใช้ความรักแบบที่มันเป็นอีโก้ที่เป็นอัตตาที่เป็นการครอบครองอะครับ หรือที่มันเป็นแบบ ของฉันฉันห่วงอะไรแบบเนี้ย คุณจะไม่ผ่านบททดสอบ คุณจะเจอความรักความสัมพันธ์ที่มันเจ็บปวดซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆเพราะว่า ในอดีตชาติที่แล้วของคุณ คุณอาจจะ ไม่ผ่านบททดสอบนี้นะครับ ก็ได้ ดังนั้นคุณก็เลยอาสาลงมาเกิดใหม่เพื่อให้ผ่านบททดสอบนี้ ดังนั้นทำไมเราถึงต้องศึกษาเรื่องจิตวิญญาณหรือพัฒนาตัวเอง เพราะว่า ถ้าคุณไม่ผ่านบททดสอบ ที่คุณทำมานะครับ หรือผ่านมายังไงคุณก็จะต้องลงมาเกิดอีกนะครับ ถ้าคุณเชื่อในเรื่องของการเวียนว่ายตายเกิด คุณก็จะลงมาเกิด และมาเจอบททดสอบนั้นจนกว่าคุณจะผ่าน ในเรื่องราวของเงินเหมือนกัน ถ้าคุณรู้สึกว่าเงินของคุณความมั่งคั่งร่ำรวยของคุณ คุณใช้ไปในการแบบ ไร้คุณค่าครับ หรือใช้เงินไม่มีคุณค่า หรือมีความกังวลเรื่องเงิน มีความกลัวเรื่องเงิน หรือใช้เงิน แบบ ไม่เกิดประโยชน์ คุณก็อาจจะต้องมาผ่านบททดสอบในเรื่องของเงินใหม่ก็ได้นะครับ หรือในเรื่องของงานก็ได้ ถ้าคุณอยู่สมมติเนาะ ถ้าคุณเป็นเจ้านาย แล้วคุณเอาเปรียบลูกน้อง หรือคุณโกงกิน หรืออะไรต่างๆ เหล่านี้แน่นอน คุณก็จะต้องกลับมาผ่านบททดสอบตรงนี้ใหม่นะครับ จนกว่าที่คุณจะตื่นรู้ หรือมีการอวเนตครับหรือตระหนักรู้ในตัวเองนั่นเอง ในพลังงานของชาวราศีตุลที่ขึ้นมา ผมรู้สึกว่ามันมีความโดดเด่นในเรื่องของปากพารวย ในเรื่องของเงิน ในเรื่องของความมั่นคง ในระยะใกล้ๆนี้เนาะ หลังจากนี้อาจจะมีเงินเข้ามา อาจจะเป็นเงินให้คุณได้ท่องเที่ยวได้เดินทาง ญาติมิตรเพื่อนนะครับ มันมีเหมือนอาจจะมีการรวมตัวกัน หรือไปเจอกันของคนในครอบครัวนะครับ พี่น้องไปสังสรรค์ไปกินข้าวไปปาร์ตี้หรืออะไรบางอย่าง หรือเป็นในเรื่องของครอบครัวอาจจะต้องมีเขาเรียกการแบ่งมรดก อันนี้ไม่แน่ใจสำหรับบางคน หรืออาจจะเกี่ยวกับที่ดิน อาจจะทำบ้านใหม่สร้างบ้านใหม่ต่อเติมบ้านใหม่ตกแต่งบ้านใหม่นะครับ หรือมีการบริหารจัดการมรดกแบ่ง ต่างๆ ตรงนี้ก็ได้ ในตำแหน่งที่4นะครับ ในเรื่องของบ้านในเรื่องของเงินต้องบอกว่า จริงๆแล้วชาวราศีตุลบางคนอาจจะเป็นคนเก็บเงินเก่งเนาะ มีเงินเข้ามาเก็บเงินหรือบริหารจัดการเงิน แต่ถ้าใครบริหารจัดการเงินไม่เก่งหรือใช้คำว่าเก็บมากจนเกินไปแล้วคุณไม่ได้ใช้เงินแบบในปัจจุบันเลยอ่ะ มันจะทำให้พลังงานของการเงินที่เป็นท่อของคุณกับจักรวาลเนี่ยติดขัดลงไปด้วย ดังนั้นผมรู้สึกว่า ตราบใดที่คุณมีงาน ตราบใดที่คุณยังทำงานอยู่ มีธุรกิจอยู่ มันจะมีเงินไหลเข้ามาหาคุณ อยู่ที่คุณจะต้องบริหารจัดการการเงินของคุณ แล้วก็ใช้เงินอย่างสมดุล คือ ไม่ได้ใช้อย่างเดียวไม่เก็บเลย หรือเก็บอย่างเดียวไม่ใช้เลย ดังนั้นหาจุดที่มันสมดุลสำหรับคุณดูนะครับ ต้องบอกว่า ชาวราศีตุลนะครับ พยายามสังเกตอารมณ์ของตัวคุณ พยายามสังเกตสิ่งที่จิตวิญญาณของคุณกำลังสื่อสารกับคุณอะว่าคุณต้องทำอะไร คุณต้องไปที่ไหน หรือสังเกตทรายสัญญาณบางอย่าง ให้ได้ครับ คือเวลาที่คุณอยากจะทำอะไรหรืออยากจะได้อะไรอะแล้วคุณขอไปกับจักรวาล คุณจะต้องสังเกตทุกๆเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในชีวิตคุณ เพราะว่านั่นคือคำใบ้ที่ส่งมา ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ดีหรือไม่ดีก็ตาม นั่นคือคำใบ้ ตราบใดที่คุณยังมีความเชื่อมั่นนะครับ ว่าคุณจะไปถึงเป้าหมายต่างๆได้ คุณก็จะไปถึงนั่นเอง ในอนาคตของคุณผมเห็นทิศทางของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมา มันเป็นการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างพฤติกรรมนิสัยเก่าๆ เป็นการลอกคราบตัวเองเข้าสู่เวอร์ชั่นใหม่ของคุณก็ได้ ถ้าถามว่า ต้องระวังอะไรนะครับ ผมแค่บอกเหมือนในตำแหน่งที่6เนาะมันเป็นตำแหน่งในเรื่องราวของสุขภาพ อาจจะแค่ระวังในเรื่องอาหารการกิน บางคนก็คือ อาจจะมีการ สุราอะไรต่างๆเหล่านี้ผมไม่ได้บอกว่าดีหรือไม่ดีเนาะ เพราะว่า เวลาผมไปปาร์ตี้ผมก็หนักเหมือนกัน แต่ ถ้าคุณดื่มแล้วคุณมีสติรู้ตัวทั่วพร้อมแล้วไม่ได้เป็นปัญหาต่อคนอื่น คุณก็สามารถไอ้นี่ได้ แต่การดื่มสุรามันทำให้พลังงานของจิตวิญญาณของเรานะครับ ลดลงเหมือนกันเนาะมันเป็นอาหารบางอย่างที่เรากินเข้าไปมันเป็นคลื่นความถี่เหมือนกัน บางอย่างเป็นคลื่นความถี่ต่ำนะครับ ดังนั้นสิ่งที่เรากินไปที่มันเป็นคลื่นความถี่ต่ำมันก็ไปลดพลังงานของเราลงเหมือนกัน The Star ผมรู้สึกว่าคุณมีความหวังมีความศรัทธาในเส้นทาง ถ้าคุณโสดนะครับ ขอให้คุณมีความเชื่อมั่นในตัวเองอยู่แล้วเนาะว่า ยังไงมันก็จะมีคนเข้ามาคนที่คู่ควรกับคุณก็จะเข้ามา ดังนั้นณตอนนี้ถ้าคุณยังโสดอยู่ แล้วคุณกำลังไล่ล่าหาความรักอยู่ จงรักตัวเองให้มากก่อนครับ จงเห็นคุณค่าในตัวเองแล้วสิ่งต่างๆ ผู้คนบุคคลหรือคนที่คู่ควรกับคุณนั้นจะเข้ามาหาคุณ ในตำแหน่งที่ 8 นะครับ ในตำแหน่งตรงนี้เป็นตำแหน่งในเรื่องราวของ ธุรกิจก็ได้นะครับ การลงทุนก็ได้ หรือเป็นตำแหน่งในเรื่องราวของ การตัดสินใจเรื่องราวใหญ่ๆนะครับ ก็ได้ดังนั้นเนี่ย Queen of Wands ขึ้นมาต้องบอกว่า ถ้าใครกำลังแบบ อยากจะลงทุน ใครกำลังจะขยับขยายตัวเองกิจการอะในตำแหน่งตรงนี้ก็มีโอกาสเนาะในเรื่องราวของงาน อาจจะต้องใช้ความคิดเยอะหน่อย อาจจะต้องใช้แรง ใช้ไอเดียใช้ทุกๆอย่าง ด้วยความที่ Queen of Wands เนี่ยเป็นไพ่ของ passion เป็นไพ่ของความ enjoy กับชีวิตสนุกสนานกับชีวิตด้วยนะครับ ดังนั้นในพลังงานที่ขึ้นมาก็คือ ตราบใดที่คุณ enjoy สนุกสนานกับชีวิตนะครับ หรือ ดึงพลังงานบวกเข้ามานะครับ สุขภาพร่างกายของคุณหรือพลังงานภาพรวมของคุณมันก็จะดีด้วย ในตำแหน่งที่ 9 เรือนของความสำเร็จตรงนี้เป็นตำแหน่งนะครับ Page of Coins เนี่ยอาจจะพูดถึงการเริ่มต้นงานใหม่ บางคนจะเป็นการเรียนต่อศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม บางคนอายุเยอะแล้วแต่เรียนต่อศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมในหลาย ๆ ด้านที่คุณสนใจไพ่ใบนี้คือกำลังจะบอกคุณว่าชาวราศีตุลอย่าหยุดการเรียนรู้ อย่าหยุดการลงทุนในตัวเองนะครับ หรือถ้าใครกำลังมองหา ที่จะเริ่มต้นลงทุน สร้างสรรค์ชีวิตหรือเกิดโปรเจกต์เกิดไอเดียความคิดของคุณที่จะต่อยอดสร้างเงินสร้างรายได้หรือสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยให้กับคุณมันก็เป็นโอกาสทิศทางที่ดีเพราะว่าในพลังงานของไพ่มันคือทิศทางที่ดีนะครับแต่คุณยังมีความกลัวอยู่เพราะว่าในตำแหน่งที่5มันเป็นตำแหน่งของความคิดสร้างสรรค์ไอเดียนะครับโครงการใหม่ๆที่อยากจะทำ มันให้อารมณ์แบบ คุณกังวลมันให้อารมณ์แบบคุณกลัวมันให้อารมณ์แบบคุณไม่แน่ใจไม่กล้าอะไรต่างๆเหล่านี้แต่มันก็ เป็นธรรมดาเนาะแต่ผมต้องบอกว่าถ้าคุณอยากจะทำอ่ะคุณต้องทำเพราะว่าเวลามันไม่ได้รอเราเนาะเวลามันเดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆคุณอาจจะพร้อมหรือไม่พร้อมก็ตามนะครับแต่ ต้องลองตัดสินใจฟังเสียงตัวเองดูนะครับในตำแหน่งที่10เรือนของความสำเร็จ อันนี้เป็นเรือนการงานต้องบอกว่ามันเป็น Emperor ขึ้นมา เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ไหม โปรเจกต์คิดงาน เยอะได้ไหมได้มีหน้าที่ความรับผิดชอบใหม่ๆเข้ามาที่เยอะมากขึ้นแต่หน้าที่ตรงนั้นอาจจะมาพร้อมกับเงินที่มันมากขึ้นก็ได้อาจจะมาพร้อมกับช่องทางที่ให้คุณได้เงินเพิ่มขึ้นก็ได้ดังนั้นถ้าถามว่าคุณมีโอกาสเติบโตในสายการงานของคุณไหมหรือสิ่งที่คุณต้องทำในอาชีพของคุณเติบโตได้ไหมเติบโตได้นะครับเติบโตได้ไม่ว่าคุณจะอยู่ในบริษัทเป็นพนักงานหรือคุณจะเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการก็ตามคุณสามารถเติบโตได้ตราบใดที่คุณ คือคนที่กำหนดเส้นทางชีวิตของตัวคุณ ในเรื่องของลาภผลถ้าคุณเฝ้ารอเรื่องลาภผลโชคลาภหรือต้องถูกหวยเสมอไปเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้โดดเด่นกับชาวราศีตุลแต่มันไม่ได้แปลว่าคุณจะไม่มีโชคไม่มีลาภเนาะไพ่ใบนี้เนี่ย Five of Coins เนี่ย มันเป็นพลังงานของความขาดมันเป็นพลังงานของคุณอาจจะบอกว่าคุณไม่มีดวงเลยคุณไม่มีโชคมีลาภเลยมันอาจจะเป็นคำพูดติดปากหรือความคิดที่คุณคิดกับตัวเองบ่อยๆแต่ไพ่ใบนี้กำลังจะบอกกับคุณว่าเมื่อคุณเปลี่ยนมุมมองใหม่เปลี่ยนตัวเองปรับความคิดทุกๆคำพูดที่คุณคิดกับตัวคุณเป็นชุดคำพูดดีๆคุณอาจจะบอกว่าคุณมีโชคมีลาภหลายๆรูปแบบที่เข้ามาซึ่งโชคลาภ มันมีหลายรูปแบบมากกว่าการถูกหวยอีกนะครับดังนั้นในไพ่ใบนี้ อาจจะต้องปรับเนาะอาจจะต้องปรับอาจจะต้อง เปลี่ยนวิธีที่คุณคิดพูดกับตัวเองดูก็ได้หรือไพ่ใบนี้อาจจะพูดถึงความกังวลในอนาคตของคุณก็ได้คุณอาจจะกังวลในเรื่องของไม่มีเงินกลัวเงินหมดกลัวตกงาน อะไรต่างๆความกังวลนั้นน่ะมันอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ตามนะครับแต่ในปัจจุบันนี้คุณคิดไปก่อน มันทำให้คุณเสียพลังงานเปล่าๆดีกว่าถ้าคุณจะคิดแบบ ไม่ต้องกังวลมัน ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดทำในงานของคุณให้เต็มที่ที่สุดแล้วก็ มีสติในการใช้ชีวิตไม่ประมาทในการใช้ชีวิตดีกว่า ถึงแม้ว่าผมบอกคุณว่าอย่ากังวลเนาะอย่าเครียดในเรื่องของเงินในอนาคต แต่คุณจะต้องไม่ประมาทในการใช้ชีวิต ดังนั้นการวางแผนทางการเงิน การจัดการการเงินคือสิ่งที่คุณอาจจะต้องทำ Six of Swords คือการพัฒนาทางจิตวิญญาณอย่างแน่นอนนะครับ มันเป็นพลังงานของการเปลี่ยนแปลงเพื่อชีวิตที่เติบโตของคุณด้วย ดังนั้นมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาหลากหลายสำหรับชาวราศีตุลนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรกับคุณบ้างชาวราศีตุล ไพ่อยากจะแนะนำอะไรกับชาวราศีตุลครับ Grow การเติบโต Seek out a mentor or guide take body step at your goal be willing to learn from other ไพ่ใบนี้คือการเติบโต ไม่รู้ว่าคุณจะเติบโตจากไหน คุณอาจจะเติบโตจากประสบการณ์ของการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง การจบความสัมพันธ์บางสิ่งบางอย่าง หรือ การเติบโตจากหน้าที่ความรับผิดชอบที่ต้องมากขึ้น แต่นั่นคือการเติบโตที่คุณให้เรียนรู้ ดังนั้นอนาคตของคุณมันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะหว่านเมล็ดพันธุ์หรือคุณจะเติบโตจากปัจจุบันตรงนี้ได้ยังไง ไพ่ใบนี้สำหรับผมมันคือประสบการณ์ มันคือการผจญภัยก็ได้ มันคือสิ่งใหม่ที่ให้คุณได้เรียนรู้ก็ได้ ไม่ว่าสิ่งนั้นคืออะไร แต่มันจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคุณ มันอาจจะเป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับคุณ มันอาจจะเป็นทักษะ skill ที่ดีสำหรับคุณก็ได้ครับ แล้วก็มี delight ครับ delight คือความสุข delight คือความปิติ Count your blessing and enjoy life take pleasure in simple thing always expect the best ครับไพ่ใบนี้คือ delight เนาะ delight ก็คือความสุขความปิติ การมีความสุขอยู่ในปัจจุบัน Count your blessing and enjoy life เนี่ยก็คือเหมือนเขาบอกว่าให้คุณนับสิ่งดีๆ หรือพรดีๆ ในทุกๆวันของคุณ คือมองหา อะไรเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตของคุณแล้วคุณรู้สึกว่านั่นคือความโชคดี ผมยกตัวอย่าง นิดหนึ่งมันเป็นความโชคดีอะไรเล็กๆ น้อยๆนะ จริงๆ แล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมโชคดีจัง เมื่อวันก่อนผมก็ไปกินกาแฟเนาะไปที่ร้านแบบก็ไปบ่อยๆนั่นแหละ ก็ไปกิน มันก็เย็นแล้วผมก็แบบกลับบ้านแล้วก็ถือแก้วกาแฟมา แม่ค้าที่ร้านบอกหนูเติมน้ำแข็งไหมเอาได้นะ เดี๋ยวป้าให้ไม่เป็นไรทีตักได้เลยตักจะเอาเท่าไหร่ตักได้เลยอะไรแบบเนี้ย ผมก็แบบ โอเคขอบคุณมากครับ <laughs> ผมก็แบบเฮ้ยทำไม มันโชคดี คือผมพยายามมองเรื่องราวเนี่ย ในชีวิตประจำวันอะ มันเห็นความโชคดีจริงๆ นั่นคือความโชคดีที่ผมรู้สึกว่าผมได้รับจากบุคคลคือความเมตตา คือความรักความเอ็นดูหรืออะไรก็ตามที่ผมรู้สึกว่าส่วนใหญ่ผมก็จะเจออะไรแบบนี้ ตลอดเลยที่จะได้อะไรฟรีๆมาหรืออะไรต่างๆ สิ่งที่ผมจะบอกกับคุณเลยก็คือเมื่อคุณอยู่ในพลังงานของความสุข ในพลังงานของความเมตตากับตัวเองเหมือนกัน ในพลังงานของการแบ่งปันบางสิ่งบางอย่างออกไป และพยายามมองหาสิ่งดีๆ ความสุขในปัจจุบัน คุณจะเห็นว่าคุณเป็นคนโชคดีนะครับ แล้วก็ pleasure in simple thing เนี่ยคือการมีความสุขกับอะไรเรียบๆง่ายๆเนาะ บางครั้งการขับรถไปแล้วดูพระอาทิตย์ตก โอ้ยทำไมมันสวยจัง ถ้าคุณเริ่มเห็นธรรมชาติมันสวยงาม เมื่อคุณเริ่มเห็นโครงสร้างของธรรมชาติต้นไม้ หิน นก หรือเมฆ หรืออะไรต่างๆ มันสวยงาม นั่นแสดงว่าคือสัญญาณดีๆ ที่จิตวิญญาณของคุณกำลัง connect กับพลังงานที่สูงกว่านะครับ หรือพลังงานของจักรวาลก็ได้ครับ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรกับคุณ Strength ครับ This challenge will make you stronger. You will get to the other side. Look for the gift in this situation. Strength คือความอดทน แน่นอนว่า challenge มันคือบททดสอบ แต่บททดสอบนี้จะทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้น บททดสอบนี้มันไม่ได้ทำให้คุณ อ่อนแอลง แต่บททดสอบความยากลำบากของชีวิตประสบการณ์ต่างๆของชีวิตอย่างที่ผมบอกคุณว่า คุณอาจจะเลือกเกิดลงมาเองว่าอยู่ในครอบครัวนี้ขอให้เจอสถานการณ์นี้ ขอให้เจอเรื่องราวต่างๆเหล่านี้เพื่อที่คุณจะได้ผ่านบททดสอบนั้น จิตวิญญาณของคุณจะได้ตื่นรู้ มันไม่ได้มีความบังเอิญหรอกที่คุณมาเกิดในครอบครัวต่างๆ แล้วคุณเจอเรื่องราวต่างๆ แต่คุณคือคนที่อยู่เหนือดวงชะตาหรืออยู่เหนือโชคลาภได้อยู่เหนือโชคชะตาได้เพราะว่าอะไรคุณมีฟรีวิลคุณมีเจตจำนง คุณมีการเลือก คุณมีทางเลือกได้ว่าคุณจะเลือกจมปลักอยู่กับความเจ็บปวด ความทุกข์ ความท้อแท้ หรือความอกหัก หรือคุณเลือกที่จะเปลี่ยนตัวเอง ยกเครื่องใหม่ ลอกคราบตัวเองใหม่ให้เป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นได้ ดังนั้นทุกๆประสบการณ์นะครับ challenge ต่างๆที่เข้ามา มันคือส่วนหนึ่งของ part ที่จิตวิญญาณของคุณจะต้องตระหนักรู้ หรือไปแก้ไข จากปัจจุบันนี้ที่ไม่ทำเรื่องราวซ้ำ กับอดีตชาติของคุณ คุณอาจจะจำได้หรือไม่ได้ก็ตามในอดีตชาติเนาะว่าคุณเกิดเป็นใครหรืออะไรต่างๆมา แต่ผมเชื่อว่า สิ่งที่จิตวิญญาณเรามาเกิดอีกในโลกนี้หรือในแมทริกนี้หรือต้องมาใช้ในโลกสมมุตินี้เนี่ย มันคือสิ่งที่เรา เลือกเอง ว่าเราจะทำอะไร เราจะเจออะไรนะครับ เรากำหนดได้จากจิตของเราเหมือนกันก็ น่าจะประมาณนี้เลยครับสำหรับชาวราศีตุลก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับทุกๆคนนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับ มีความหมายสำหรับช่องนี้มากๆ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ